สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูแล้วก็ปิ้งปลาค่อ <laughs> แล้วก็แหนมโฟกัสก็ได้ไข่ต้มนี่นี่ไข่ต้มเลย มาครับแซ่บๆนำกันวันนี้โฟกัสลุยเฮาแซ่บๆเลยเอาปากกันบ่ลูกหล่ะอืมบ่มีกลางหรอกอะ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บๆเลยโอ้ยซุปหน่อไม้กันอืมแซ่บฝีมือบ่ตกแล้วมันนิ่ม <laughs> แซ่บเนาะพวกกันเนาะอร่อยอืมหวานอืมอีกจักหน่อยก็ปิดเทอมแล้วแต่ว่าท่านได้สอบอยู่มาเมื่อไหร่สอบกันหลังวันที่อะไรก็ยี่สิบยี่สิบสองเนาะสอบสามวันยี่สิบสองสามยี่สิบสี่อืมอืม
ขอบคุณค่ะ
อืมอืมอืมปิ้งปลาค่อแซ่บแฮงอืมผักหอมก็งามๆ
แดงเบี้ยว
<laughs> ไปโรงเรียนสนุกไหม
สนุก
เหรอเพื่อนเยอะเนาะอยู่บ้านไม่ค่อยมีเพื่อนเนาะ
อยู่คนเดียว
อืม เรื่องของพี่เฟรม
พี่ยังพี่แฟนก็ชอบแกล้ง
อืม <laughs> แกล้งน้องนะเฟรม
ทำให้ร้องไห้
<laughs> เฟรมเขารักนะแกล้ง หมีแก้ว
นี่ก็ก็เล่นไม่ได้มันจะกัด
เหรอ <laughs>
ได้แต่นอนเล่น
หืม
ได้แต่นอนเล่น
อืม อืม หืม
อะไรอ่ะ
หมีแก้วมันขวางทางเขา ติดถนน
อืม
นอนขวางทาง ก็บีบแตรใส่
นึกก็เออ
อืม อืมปลา อร่อย
กินไปกินมาเริ่ม
เริ่มเลย ก็อร่อยอ่ะกิน ข้างไม่มีแล้วพ่อออกมาละ ดูให้ดีละ
มันเริ่มตึงๆยังไงก็ไม่รู้อะ
เหรอ ตึงแล้วเหรอ เข่าบ่ให้กินต้องกลับ กินข้าวเยอะๆลูก ของมากเพิ่นขนมคุณ <laughs> ถ้ามีขนมสู้ตาย
มีไอติมยิ่งชื่อใจ
อืม อืมแจง
พอละพอละ
อืม
ทอดตึงยัง
ยังเลย ถึงไง พ่อหิวข้าวมากวันนี้ มันของอร่อย อืม อืมหอมเงาเงา งามพร้อม
ยาว
อืมมีข้าวไหม
พอแค่นี้แหละ
อืม ไม่เหมือนพี่เฟรม
อิ่มยัง
พี่เฟรมยัง ไม่ <laughs> เหมือนพี่เฟรม พี่เฟรม นั่งรถเลยบ้าน <laughs>
<laughs> ยังเลยบ้าน
กลับไปถึงกลับไปถึงโรงเรียนเหมือนเดิม นั่ง นั่งมาถึงบ้านแล้ว จำบ้านไม่ได้ไม่รู้ลงไหนกลับไปถึงโรงเรียนเหมือนเดิม แม่ต้องโทรตาม <laughs> ตลกอยู่นะพี่เฟรมตอนเด็กๆตอนเรียนอนุบาล มีแต่เรื่องตลก
เรียนคือเรียกตลก
อืม อืมอร่อยมาก
ไม่ได้ไม่ได้มันก็แต่ว่าแต่ว่า อืมเมื่อไหร่จะมานะ
อืม
นานจัง
นั่งรอนั่งรอตั้งนานอ่ะ คุณครูโทรมาโทรไปหาคุณครู ร้องไห้อยู่โรงเรียนคุณครูต้องมาส่งใหม่ อีกรอบ <laughs> กลับมาส่งอีกรอบ นั่งรถ เที่ยวเลย
ตลก เลย
นั่งอยู่ข้างหน้าด้วยนะ <laughs> จำ จำที่ลงไม่ได้
นั่งอยู่ข้างหน้า
อืม
อ่าฮะ
เป็นรถอันนั้นนะ รถรับส่งนักเรียน
สอนนักเรียน
อืมอร่อยมาก
อิ่มเหรอ
ถึงละ
โอ้
แซ่บแซ่บเลย
ในที่สุดก็อิ่ม
อืม มันเยอะ แซ่บอีหลี <laughs> เอาเด้อครับมื้อนี้ก็แซ่บเนาะ <laughs> ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ